อ่าครับก็สวัสดีครับ อ่าพี่น้องวันนี้ก็มาทุ่งนาครับ มา ไถ หน้าดานะครับ ไถเถื่อแรกนะครับบ่ทันหวานของเขาครับพี่น้อง นะครับมาเบิ่งนะครับ วันนี้ก็เอารถไถมาครับมาเบิ่งKOBOTAกับยันม่านะครับ เบิ่งนะครับพี่น้องเอามาไถหน้านะครับ อันใดมันสิจวดกว่ากัน <laughs> นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับที่ช่องสุภาพนะครับอันนี้ก็ช่วงโควิดนะครับก็ ป้องกันตัวเจ้าของกันหน่อยนึงนะครับ ถึงที่ อันนี้ก็ต้องมีหน้ากากอนามัยนะครับ ก็ พี่น้องเฮาก็ ที่รับชมก็ ขอฝากนะครับ ป้องกันตัวเองดีที่สุดครับพี่น้อง บ่ต้องรอหยังหลายครับป้องกันไว้นะครับ อ่าเดี๋ยวเบิ้งรถไถครับที่นี่ นะครับ เอาก็ เบิ้งรถไถยันม่ากับKOBOTAครับ นั่นแหละครับพี่น้อง สองคันนะครับแต่ว่า นี่ครับดินหน้าผมนะครับที่บ่ อ่าบ่ใส่ยาฆ่าหญ้าบ่หยังครับ หน้าผมนะครับ ต้นไม้หกก็ตัดเอาครับ ต้นพวกหญ้าพวกนี้ก็ตัดนะครับเครื่องมาตัดเอานะครับ โดยที่บ่สิบ่ใส่เลยครับยาฆ่าหญ้านะครับ นี่ครับKOBOTAครับ ยันม่านะครับ นี่ครับถุงหน้านะครับ ถึงฤดูกาลของชาวนานะครับที่จะลงเห็ด หน้าแล้วนะครับ บางคนเขาว่านไปหมดแล้วครับผมแต่ว่าเหลือๆผมเนี่ยนะครับว่าท่านว่านของเขา ก็ย่านฝนทิ้งช่วงนะครับ นะครับดูกันเนาะ ครับKOBOTAนะครับ หาต้นหนึ่งครับ ทวนไปแล้วนะครับ นะครับ ยันม่า นะครับ ดูแรงครับพวนดินแตกพวนพวนพวนครับพี่น้องดูบาน โอ้ ขึ้นก้อนแล้วครับพี่น้อง โอ้ต้องไถได้ยังสี่ครับนี่ ตากดินไว้ครับพี่น้องวันนี้ ผมต้องบำรุงไม้แหละครับดินนี่ นะครับคูโบต้าครับยันม่าครับ ไถอัดกันนะทวนๆเลยน้ำกวนกันเลยครับพี่น้อง เบื้องขี่ไถครับโอ้ ตากดินได้อีกหน่อยครับพี่น้องค่อยว่านนะครับ ฝนช่วงแรกครับตกดีครับครับพี่น้อง อ่าเบิ่งกันครับ เมื่อตอนนี้ก็ ญาตินำนะครับกับประมาณเกือบสามสิบไร่ครับมื้อนี้ ด้วยกันสองคันครับมื้อนี้ แล้วบ่แล้ว นะครับ กันคันเดียวบ่แล้วแท้นะครับ อ่า เริ่มครับ บรรยากาศทุ่งนาครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับเย็นตาสบายใจดีครับพี่น้องเอ้ยอยู่ในบ้านกับย่านโควิดครับ นี่ครับหน้าผมยังเหลือติดต้นไม้อยู่ บ่ทันบ่กล้าตัดนะครับต้นนี้ นะครับจงไว้อยู่ เพื่อได้เฮ็ดไรหน้าส่วนผสมก็จะพอได้เป็นต้นไม้ใหญ่นะครับอยู่ในสวนอยู่นะครับ มาดูกันครับKOBOTA ห้าศูนย์หนึ่งครับ ผมอยู่ทางนี้มันก็จะมืดนะครับ ย้อนแสง นะครับพี่น้อง ไป ยืนไปยืนฟังพุ่นครับ คงสิ เจียมดีนะครับ มาต่อครับพี่น้อง เราจะย้อนแสงนะครับ เบิ่งนะครับดินแตกดี นะครับ ว่าที่ หาดูแต่มาปั่นกันแท้เด้อพี่น้องกันนี่ รถไถดันให้น้อยโพดนะครับ ยันมาโอ้เครื่องแห้งดีครับยันมา ปวดปวดเลย ครับ โอ้เครื่อง เครื่องครับต้องเออ ฟานครับเบิ่งแต่ฟานแตกก็ต้องผลครับดิน น้องเบิ่ง นะครับ โอ้ ฟ้ายางมือน้ำกลนเด้เนาะ ดินแตกดีครับพี่น้อง เขาเลิกดีน้ำนะครับ เดี๋ยวตอนวานก็คงสิใส่ลอตเตอรี่เดียวนะครับ อ่ะ ลงไปเรื่อยพี่น้องครับ บรรยากาศบ้านทุ่งสิแหละครับ บรรยากาศดีนะครับ อ๋อฟังเสียงนกเสียงกาครับโอ้หน้าเขาเขียว ฝนตกเสียงอึ่งเสียงกบเสียงเขียดห้องพี่น้องเอ้ย มีความสุขใดทออยู่ นี่นะครับ เกิดเมืองนอนนะครับอาชีพ อาชีพหลักของพ่อของแม่นะครับ ตั้งแต่รุ่น ปู่ นะครับ อาชีพทำนานะครับ บ่เคยรวยหรอกครับ ว่าซุมื้อหน้ามีแต่การลงทุนครับ คันบ่ได้เข้าก็จบเลย นะพี่น้อง นะครับ โอเค ฝั่งนี้นะครับคงบ่ย้อนแสงแล้ว ของงัวเด้อครับเจ้าของงัวเด้อเอางัวออกเด้อครับพี่น้อง นี่คือครับโอ้ถ่ายในห้องครับ บรรยากาศครับบรรยากาศพี่น้อง ดูดูกันต่อ ไป อ่าดูตา ดู โอ้ขันฝนบ่ตกมานะพี่น้องเอ้ย ขี่ไถนี่แตกดินไงงองๆพ่อวายอยู่ ตากแดดดีสักเจ็ดมื้อก็ได้คงสิได้นะครับอ่ะดูครับดูยันมาต่อ เบิ่งครับพี่น้อง แห้งยันมาปูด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  แห้งดีครับ โอ้คุณน่ะ ไปเด็ดแลนทวนทวนเลยครับพี่น้อง แน่นอนแน่นอนนะครับ กับวันนี้ก็มาอยู่ตามทงไฮทงหน้านะครับก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตามช่องผมอยู่ นะครับ ก็ซอยกันระมัดระวังหน่อยนิดหน่อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องโควิดนะครับ ป้องกันกันเองนะครับกันเอาเองนะครับ เตือจะได้วัคซีนครับพี่น้องเอ้ย ก็สู้ๆกันต่อไปครับ เองได้ได้นะครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตามนะครับขันชอบกันยังก็กด ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นำนะครับ ขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ เรื่องกันนะครับจักวิครับก็ฮอดนี่ครับ KOBOTA ครับ เดี๋ยวเบิ่งรอบยันใหม่ไปครับรอบนึง ดีพอดีส้นผมนะครับ